ครับสำหรับท่านที่ ใช้น้ำนะครับรดน้ำต้นไม้สนามหญ้าหรือรดน้ำสวนนะครับที่เป็นน้ำที่มาจากบ่อที่เราขุดเหมือนข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติเป็นน้ำลำธารอะไรต่างๆนะครับมันจะมีพวกไข่หอยหรือมีเศษตะกอนอะไรต่างๆจะติดมากับน้ำนะครับซึ่งน้ำมันยังไม่ได้กรองดีครับเนาะผมก็เลยอยากจะแนะนำว่านะครับให้ท่านนะครับหาซื้อกรองดิกนะครับเป็นกรองเล็กๆนะครับกรองรูปตัววายกรองเกษตรนะครับมาติดหลังปั๊มนะครับ ปั๊มดูดน้ำมาแล้วก่อนจ่ายออกท่อเมนไปนะครับจะช่วยกรองสิ่งสกปรกแล้วก็พวกไข่หอยอะไรต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งพวกนี้ครับมันเข้าไปอยู่ในท่อน้ำและออกไปกับน้ำที่เราจะรดต้นไม้นะครับ ก็อย่างน้อยก็จะช่วยกรองนะครับทำให้เวลาเราปิดปั๊มน้ำนะครับ เวลาเราปิดปั๊มน้ำนะครับน้ำมันก็จะนอนอยู่ในท่อนะครับถ้าหากน้ำมันสกปรกเกินนะครับมันก็จะเกิดการตกตะกอนพอเกิดการตกตะกอนนานๆเข้านะครับก็จะทำให้ท่อของเราค่อยๆตันลงรูเล็กลงเล็กลงนะครับก็จะทำให้อายุการใช้งานนะครับของท่อน้ำของเรานะครับความแรงของน้ำเรานะครับในอนาคตจะตกลงไปนะครับซึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับสำคัญมากนะครับฝากไปนะครับ